มีลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่ามู่ลี่ไม้ร้านเราเนี่ยมีตัวไหนบ้าง มีไม้อะไรบ้างและลักษณะเป็นยังไงนะคะ วันนี้หวานก็เลยจะพามาดูมู่ลี่ไม้ทั้งหมดของที่ร้านค่ะ จริงๆก็ไม่ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบางส่วนที่เราใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ลูกค้านิยมใช้เนาะตัวแรกเลยค่ะ ต้องบอกว่าเริ่มต้นที่ไม้บาสวูดนั่นเองนะคะ ไม้บาสวูดเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ลูกค้านิยมใช้นะคะ ราคาซอฟต์สุดนะคะ ไม้บาสวูดก็จะเป็นไม้แท้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะโอ้ เขาจะมี สาม ขนาดนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยจะมีขนาด ห้าสิบ มิลนะคะ ซึ่งก็ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ขนาด สามสิบห้า มิลนะคะ ก็คือขนาดนี้เนาะ แล้วก็ ยี่สิบห้า มิลก็คืออันเล็กสุดเลยนะคะ แบรนด์นี้จะมี สาม ไซส์ให้เลือกนะคะ สีก็คือแบบมีเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ก็คือต้องเลือกให้เหมาะกับการใช้งาน แต่ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วลูกค้าจะนิยมขนาด ห้าสิบ มิลนะคะ เพราะเวลาใบมันซ้อนกันแล้วเนี่ยจะเหลือขนาดที่พอดีและสวยงามมากๆนะคะ อันนี้เริ่มต้นก็คือเป็นไม้บาสวูดนะคะ โทนสีก็จะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้ไม้บาสวูดแบรนด์แรกนะคะ ต้องบอกว่าแบรนด์แรกนะ เพราะว่าเรามีขายหลายแบรนด์นะ อันนี้ก็คือแบรนด์แรกนะคะ อ่า โอเค แบรนด์ต่อไปเป็นไม้บาสวูดเหมือนกันนะคะ แบรนด์นี้ก็คือไม้บาสวูดก็คือจะเหลือครึ่งเดียว <laughs> ให้ดูแบบไหนดี อ่ะ ให้ดูแบบนี้แล้วกันเนาะ แบรนด์นี้ก็คือจะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะคะ แต่เฉดสีเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือเฉดสีละมุนละไมมากนะคะ นี่ อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นไม้ที่นำเข้าจากเกาหลีนะคะ แบรนด์นี้นะคะ อันนี้ก็คือสีละมุนละไมมาก อันนี้ก็สวยมากๆ อันนี้ก็คือไม้บาสวูดเหมือนกันนะคะ ไม้บาสวูดนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับห้องรับแขกนะคะ ห้องนอนก็ติดได้ ห้องทำงาน ห้องต่างๆที่ไม่เปียกน้ำนะคะ คือสามารถใช้บาสวูดได้นะคะค่ะชอบถามว่า เอ๊ะ ห้องครัวห้องน้ำใช้ตัวไหนล่ะ ที่มันกันน้ำได้ใช่ไหม ก็แนะนำเป็นตัวโฟมวูดนะคะ ซึ่งโฟมวูดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเราก็จะมีหลายตัวเช่นเดียวกันนะคะ ของแบรนด์นี้นะคะก็จะมีสองไซส์นะคะ จะมีไซส์ ห้าสิบ มิลนะคะ ซึ่งก็ประมาณนี้เลย สีก็จะประมาณนี้นะคะ และไซส์ สามสิบห้า มิลนะคะ ซึ่งสีก็จะลักษณะเดียวกันแบบนี้ อันนี้ก็คือโฟมวูดนะคะ สามารถกันน้ำได้ติดห้องน้ำห้องครัวห้องที่เปียกน้ำติดได้เลยนะคะ อันนี้โฟมวูดค่ะ อันนี้โฟมวูดแบรนด์แรกนะคะ สีก็จะประมาณนี้เนาะ โฟมวูดอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือสีจะละมุนละไม สีจะแบบโอ๊ยสวย สวยไม่รู้จะพูดยังไง อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะ นำเข้าจากเกาหลีนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือเป็นโฟมวูดเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าสามารถขอดูหน้างานได้เลยนะว่าเรามีแบรนด์ไหนบ้างตัวไหนบ้าง ไปกันที่ไม้ไม้ต่อไปเลยนะคะ มู่ลี่ไม้สเปนเน็ตนั่นเองค่ะ ทำไมถึงเป็นสเปนเน็ต เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีจากสเปนในการพิมพ์ลายอ่ะทุกคนลองดูนะ คือลวดลายแบบสวย สวยแบบสวยตาแตก <laughs> สวยแบบสวยมากๆนะคะ คืออันเนี้ยลูกค้านิยมใช้มาก ราคาก็คือแบบว่านะ ก็ตามเขาเรียกอะไรตามสเปคเนาะ ราคาก็จะตามสเปคนะคะ อันนี้คือสวยติดแล้วสวยมากๆนะคะ ใช้เทคโนโลยีจากสเปนในการพิมพ์ลาย มีสามไซส์เช่นเดียวกันนะคะ แต่ไซส์ที่ลูกค้านิยมก็คือจะเป็น ห้าสิบ มิลเนาะ เพราะว่าเราต้องการโชว์ไม้ ไหนๆเราติดมู่ลี่ราคาสูงแล้วเราก็ต้องโชว์ไม้ให้มันดูสวย คือไม้พวกนี้แข็งแรงมากนะคะ คือแบบจับไม้ดูก็คือรู้เลยว่าเนื้อไม้คือแบบดีดีมากนะ อันนี้ก็คือสเปนเนตนั่นเองค่ะ ที่นิยมสุดลูกค้าชอบติดกันเยอะมากนะคะ และอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้ก็ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ เป็นไม้รามินนั่นเองค่ะ ซึ่งถามว่าความนิยมไม้รามินมีไหมก็ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะ นี่คือไม้รามินเนาะ ความพิเศษของเขาก็คือจะเป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ เนื้อค่อนข้างแข็งมากๆ ทนทานมากๆ โดนน้ำได้ แต่ไม่ใช่แช่น้ำนะคะ เพราะมันเป็นไม้แท้ ต่อให้เป็นไม้เนื้อแข็ง ถ้าเราแช่น้ำหรือว่าโดนน้ำเยอะๆ มันก็มีความผุได้นะคะ อันนี้ก็คือไม้รามินนั่นเองค่ะ มีสามไซส์เช่นเดียวกันนะคะ แต่ไซส์ที่นิยมก็ ห้าสิบ มิล อันนี้ต้องบอกว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ คือสมัยนี้การแต่งบ้านหรืออะไรเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมรามินสักเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าชอบความทนทาน แล้วก็อยากติดแบบโทนสีแบบโทนสีไม้แบบนี้หรือโทนสีขาวก็แนะนำรามินได้นะคะ ก็ใช้รามินได้เช่นเดียวกัน เป็นไม้เนื้อแข็งนำเข้าจากมาเลเซียนะคะ อันนี้ก็คือดีสวย คือแค่จับก็รู้แล้วว่าคือเป็นไม้ที่แบบเนื้อแข็งมากๆเนาะ อันนี้ก็คือเป็นมู่ลี่ไม้นะคะ และอีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากจะติดเขาเรียกอะไรเบาๆนะคะ ไม่หนักมากเนาะ ก็สามารถติดเป็นอลูมิเนียมได้ อลูมิเนียมก็จะมีหลายไซส์ แต่ไซส์ที่นิยมสุดก็คือจะเป็นไซส์ ยี่สิบห้า มิลแบบนี้นะคะ ส่วนสีนะคะก็จะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะอยากได้สีชมพู สีเขียวนะคะ สีแดงนะคะ ก็คือมีเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามู่ลี่อลูมิเนียมเนี่ยเขาก็มีหลายไซส์เช่นเดียวกันนะคะ แต่ยิ่งไซส์ใหญ่ราคาก็จะยิ่งแพงนะคะ ถ้ายิ่งไซส์ใหญ่สุดแบบนี้นะคะ จะแพงกว่ามู่ลี่ไม้ด้วยนะ อันนี้บอกไว้ก่อนค่ะ ส่วนระบบนะคะ มู่ลี่อลูมิเนียมเนี่ย ระบบของเขาอะค่ะ ก็จะเป็นแบบเชือกนะคะ แล้วก็จะมีแกนไว้ปรับใบนะคะ เอาไว้หมุนๆปรับใบเนาะ ถามว่ามู่ลี่อลูมิเนียมสามารถทำเป็นแบบระบบโซ่ได้ไหม ทำได้นะคะ แต่ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ว่าใบขนาดไหนเป็นระบบโซ่หรือระบบเชือกเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นราคาซอฟต์ๆเบาๆนะคะ ก็แนะนำเป็นระบบเชือกค่ะ ก็ราคาก็จะค่อนข้างเบามาก การใช้งานก็จะสะดุดนิดนึง ก็จะไม่ได้แบบว่าเป็นโซ่วนใช้งานสะดวกสบายนะคะ ก็นะความแตกต่างของเรื่องราคาและการใช้งานเรื่องของระบบต่างๆ ก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าก็ เลือกนะคะ ให้เหมาะกับการใช้งานของบ้านเราเลือกให้เหมาะกับแต่ละห้องที่ใช้งานไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องครัวหรือห้องรับแขกต่างๆเนาะและเรื่องของเฉดสีการแต่งบ้านนะคะ ทุกอย่างเราต้องเลือกให้มันแมทกันให้สวยกันนะคะ เพื่อความสวยงาม และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมู่ลี่ไม้ทุกตัวของร้านเรานะคะ ถ้าเป็นตัวไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฟมวูดหรือไม้บาสวูดนะคะ ทางร้านเราจะมีใบบางรางให้สวยงามค่ะ แล้วก็เป็นระบบแบบโซ่วนนะคะ เฉพาะมู่ลี่ไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฟมวูดบาสวูดรามิน หรือสเปนเน็ตทุกตัวนะคะ เราจะเป็นแบบระบบโซ่วนค่ะ เพื่อให้การใช้งานลูกค้าที่สะดวกสบายและใช้งานง่ายมากๆค่ะ และที่สำคัญก็คือแข็งแรงทนทานมากๆนะ ลูกค้าชอบตัวไหนนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่ หรือว่าทักหาแอดมินก็จะแจ้งให้เลยนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนาะสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจด้านล่างนี้หรือที่ ไลน์ แอด malidesign ค่ะ